สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ ทำข้อสอบ PAT 1นะครับ เป็น part สถิตินะครับ อ่ะเขาบอกมีคำถามต่อเนื่อง 2 ข้อนะครับ เราต้องเก็บให้ได้ให้ทันนะครับ เอาละ มีคน 30 นะครับ มี 17 คนได้คะแนนเท่านี้ 10 คนได้คะแนนเท่านี้ 3 คนได้คะแนนเท่านี้ เรามาเขียนเป็นช่วง คร่าวๆนะครับ 10 ถึง 39 มีคนอยู่ 17 คนที่ได้นะครับ 17 คน นะครับอ้าว40 ถึง 49 มีคนได้ 10 คน ปึ๊บ เอา50 ชั้นล่างสุดนะครับ ได้ 3 คน คนที่ได้เกรด A มี 10 คน เอ้ย 10% 10% เกรด A ก็คือ 10 อันนี้คือ P 90 นั่นเองนะครับ เพราะคนส่วนน้อยได้นะครับ มีอยู่แค่ 10%เท่านั้นที่ได้เกรด A นะครับ เพราะฉะนั้นรอยต่อของมันก็จะเป็น อยู่ตรงนี้นะครับ P 90 อยู่นี่นะครับ ต่อมาเกรด B ตรงนี้ก็คือ P 80 นะครับ อันนี้คือ P 80 เกรด B ก็คือ P 80 นั่นเองนะครับ เกรด B คือ P 80 เกรด C ก็คือ P 70 นะครับ เกรด C ก็คือ P 70 มี P 70 แสดงว่าเขาอยากรู้คนที่ได้ P 70 คะแนนสูงสุดของตรงนี้นะครับ เราก็มาหาตำแหน่ง P 70 ก็เอา 70 ส่วน 100 นะครับ คูณกับ ปึ๊บ แสดงว่าเราหา F สะสมนิดนึงครับ สะสม 17 บวกกับ นี่เป็น 27 นี่เป็น 30 นะครับ เอาล่ะ แสดงว่า คนที่ได้เกรด C อ้าว P 70 ก็คือ N N ก็คือ 30 เนาะ N คือ 30 อ้าว ก็คิดมาปุ๊บ7 3 21 ตำแหน่งที่ 21 ตำแหน่งที่ 21 อยู่แถวแถวอยู่ในชั้นนี้นะครับ อยู่ในชั้นนี้ เราก็มาหาค่าเลยครับ หาค่าก็คือสูตร L L ก็คือตรงนี้นะครับ 39 39.5 ลบออก 1 นะครับ 39.5 บวก ตำแหน่งที่ได้คือ 21 ลบกับเลขบนหัวคือ 17 นะครับ ส่วนด้วยเลขซ้ายมือก็คือ FM คือ 10 คูณกับความกว้างจาก 40 ถึง 49 ตัดตัด อันนี้ได้ 4 เพราะฉะนั้น P 70 เกรด C นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ได้ เกรด C ก็จะเท่ากับ บวก 4 เป็น 43.5 นะครับ นี่ปึ๊บเอามันมี 2 ข้อนะครับ เราต้อง เลื่อนไปดูนะครับว่าเขาอยากรู้อะไรนะครับปึ๊บ จากข้อมูลอ๋อเขาบอกว่าค่า CV นะครับ ค่า CV มีสูตรว่า SD ส่วนด้วย x bar CV กำหนดมา1ส่วน3เท่ากับ SD ไม่รู้ x bar ไม่รู้เอาเก็บไว้สมการ 1 เป็นหน้าตาอย่างนี้ ต่อมาคนที่ได้เกรด B มีคะแนนมาตรฐานไอ้นี่คือค่า Z เท่ากับสูตร xi ลบ x bar หาร SD โจทย์ออกมาคือ 1.5 เท่ากับ xi เกรด B เอาเราต้องไปดูคะแนนเกรด B ลบ x bar ส่วนด้วย SD ก่อนนะครับ เขาอยากรู้อะไร อยากรู้ x bar นะครับ อยากรู้ x bar โอเค อยากรู้ตัวนี้ เอาเรากลับไปดูคะแนนเกรด B ครับ เกรด B คะแนนสูงสุดของเกรด B เอาขอแช่ไว้แบบนี้นะครับ คะแนนสูงสุดของเกรด B คะแนนสูงสุดของเกรด B สูงสุดของเกรด B ก็คืออยู่ตรงนี้ ว่าจะได้เอาตำแหน่งก็คือ 80 นะครับ 80 ส่วนด้วย 100 คูณกับ 8 3 24 นะครับ bn เท่ากับตำแหน่งที่ 24 นั่นเอง ตำแหน่งที่ 24 ตำแหน่งที่ 24 สูงสุดของเกรด B ไม่สิ สูงสุดของเกรด B ต้องอยู่ตรงนี้ คะแนนที่ได้สูงสุดของเกรด B มันเท่ากับคะแนนต่ำสุดของเกรด C คะแนนสูงสุดของเกรด B ใช่ไหมคะแนนสูงสุดของเกรด B คะแนนสูงสุดของเกรด B สูงสุดคือ P 90 นะครับ แสดงว่าสูงสุดของเกรด B คือตำแหน่งที่ P 90 นะครับ คนที่ได้สูงสุดของในกลุ่ม P 80 ก็จะคือตรงนี้นะครับ นี่คือคนที่ได้สูงสุดของเกรด B มันจะเท่ากับต่ำสุดของเกรด A นะครับ หรืออยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็คือ สูงสุด นะครับ แสดงว่าตรงตำแหน่งเป็น P 90 นะครับเอาละเราก็เปลี่ยนใหม่ครับปุ๊บ90 93 27 นะครับ93 27 27 ตรงกับตรงนี้พอดี แสดงว่า ค่าของมันคือ upper นะครับ ก็คือ 49.5 นะครับ บวกไปเลยนะครับปุ๊บเรามาใส่ตรงนี้เป็น 49.5 เอาละ ทีนี้เราก็มาแก้ครับ แก้หาคำตอบนะครับว่าเขาอยากได้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราก็จัดรูปนิดหนึ่งครับ คูณไขว้เลยครับ x เท่ากับ 3 sd ครับ อันนี้คือสมการที่1นะครับ ไอ้นี่ก็คูณมาเป็น 1.5 sd เท่ากับ 49.5 ลบกับ x bar เขาอยากรู้ x bar นะครับ ปึ๊บ3 SD เป็น x 3 SD เท่ากับ x นะครับ 3 SD เท่ากับ x แสดงว่าไอ้นี้มันครึ่งหนึ่งของ SD ก็คือแสดงว่าแทนเลยครับเป็น 0.5 นะครับ เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ 0.5x นั่นเองครับ เท่ากับ 49.5 ลบกับ x ย้ายมาบวกเป็น 1.5x นะครับ เท่ากับ 49.5 อยากได้ x bar นะครับ อันนี้ x bar นะครับเอา x bar x bar นะครับ อยากได้ x bar หารเลยครับ 49.5 หารด้วย 1.5 อันนี้ทศนิยมเท่ากันก็15 15 3 ครั้งได้ 45 เหลือ 4 โอเค 15 3 ตอบแล้วครับ 33 x bar เท่ากับ 33 นะครับ เราก็ทำทันนะครับทำทันในเวลา 10 นาที ไม่เกิน 10 นาทีที่เราจะบันทึกวิดีโอได้นะครับก็ฝากติดตาม Mathdelivery ไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ